วันนี้ผมขอเริ่มต้นด้วยภาพกิจกรรมที่ต้องบอกว่าน่ารักมากๆนะครับ
ค่ะ
กับกิจกรรมวิ่งปลูกปล่อยที่บึงทับฟ้าของฝูงบิน สี่หนึ่งหก ที่เชียงรายนะ โอ้โห สถานที่สวยสดงดงาม น่าไปออกกำลังกายอืม
ใช่ค่ะ น่าสนใจมากเลยทีเดียวนะคะ
อืม
เมื่อวันที่ สิบห้า มิถุนายนที่ผ่านมาค่ะ ฝูงบิน สี่หนึ่งหก กองทัพอากาศค่ะ ได้จัดกิจกรรมวิ่งนะคะ สี่หนึ่งหก Until Sunburn ค่ะ และโครงการปลูกต้นไม้รอบบึงทับฟ้าค่ะ
อืม
ซึ่งมีประชาชนให้ความสนใจนะคะ เข้าร่วมกิจกรรมอย่างหนาแน่นค่ะ โดยมีนาวากาศเอกปรธรจินวัฒน์ ผู้บังคับการกองบิน สี่สิบเอ็ด เดินทางมาเป็นประธานการจัดงานในครั้งนี้ค่ะ รวมถึงมีแขกพิเศษเข้าร่วมงานทั้งภาครัฐและภาคเอกชนจำนวนมากนะคะ รวมถึงไม่ว่าจะเป็นพลตรีจักรวีเสนีวรยุทธ์ค่ะผบมทบที่
อืม
สามสิบเจ็ดค่ะคุณวันชัยจงสุดกงสุทธานามณีค่ะนายกเทศมนตรีนครเชียงราย
อืม อืม
นาวากาศตรี ดรสมชนก เทียมเทียบรัตน์ ผู้อำนวยการท่าอากาศยานแม่ฟ้าหลวงเชียงราย รวมทั้งหัวหน้าส่วนราชการในจังหวัดเชียงราย รวมถึงสมาชิกนะคะ หลักสูตร พคบกอรมนจังหวัดเชียงรายด้วยค่ะ
ภายในงานเนี่ยนะครับ เราก็จะเห็นภาพกิจกรรมมีการแข่งขันวิ่งสะสมรอบตั้งแต่ หกโมงเช้าจนถึงเที่ยงวัน กิจกรรมปล่อยปลาและปลูกต้นไม้ ซึ่งถือว่าเป็นครั้งแรกของกองทัพอากาศที่จัดขึ้นเพื่อเปิดตัวบึงทับฟ้า สวนสาธารณะแห่งใหม่ใจกลางเมืองเชียงราย สร้างความร่มรื่นและเป็นแหล่งพักผ่อนของประชาชนในอนาคตครับอืม
ใช่ค่ะสำหรับการปรับปรุงพัฒนาภูมิทัศน์ภายในฝูงบิน สี่หนึ่งหก ค่ะ ถือว่าเป็นนโยบายของท่านผู้บัญชาการทหารอากาศ ที่ท่านต้องการสร้างลู่วิ่งและสวนสาธารณะนะคะ ร่วมกับเทศบาลนครเชียงรายเพื่อมอบให้กับประชาชน โดยเฉพาะหลังสถานการณ์น้ำท่วมค่ะ ซึ่งจะเป็นการสร้างความเชื่อมั่นด้านการท่องเที่ยว และความเป็นเมืองน่าอยู่ให้กับจังหวัดเชียงรายต่อไปค่ะ
อืม อืม
ซึ่งการพัฒนาในครั้งนี้นะคะ นำโดยนาวากาศเอกปราโมทกุยแก้วผู้บังคับฝูงบิน สี่หนึ่งหก ร่วมกับคุณวันชัยจงสุทธานามณีนายกเทศมนตรีนครเชียงรายค่ะ ซึ่งขณะนี้ก็อยู่ในขั้นตอนของการทำให้สวนสาธารณะแห่งนี้มีความสมบูรณ์ทั้งในด้านของความสวยงาม ความพร้อมด้านอุปกรณ์เครื่องเล่นนะคะ รวมถึงระบบสาธารณูปโภคพื้นฐานค่ะ เพื่อให้ลู่วิ่งบึงทับฟ้าและสวนสาธารณะแห่งนี้ค่ะ เป็นแหล่งรวมของคนรักสุขภาพใจกลางเมืองเชียงราย และก็ให้พี่น้องประชาชนชาวเชียงรายเนี่ยได้ใช้วิ่งออกกำลังกาย ใช้พักผ่อนหย่อนใจได้อย่างแท้จริงค่ะ
อืม ครับ ฝูงบิน สี่หนึ่งหก ของกองทัพอากาศนะครับ ที่เชียงรายก็ขอเชิญชวนพี่น้องประชาชน สามารถเข้ามาออกกำลังกายสัมผัสกับความร่มรื่นได้ทุกวันเลยครับ ตั้งแต่ หกโมงเช้าจนถึง สองทุ่มนะครับ ณ ลู่วิ่งบึงทับฟ้าฝูงบิน สี่หนึ่งหก ของกองทัพอากาศนะครับ
ชื่อเขาน่ารักเนาะคะลู่วิ่งบึงทับฟ้า
โอ้นะครับ ก็นอกจากจะเป็นศูนย์กลางให้ความช่วยเหลือด้านภัยพิบัติแล้วนะครับเอช
ค่ะ
เอ ดี อาร์ แล้วเนี่ย ก็ท่านผู้บัญชาการทหารอากาศท่านก็ให้ความสำคัญ กับเรื่องของการดูแลสุขภาพของพี่น้องชาวเชียงราย
ใช่ค่ะถ้ามีโอกาสเราต้องไปหน่อยนะคะ <chuckles>
อ่านะบางใช่ใช่นะก็พื้นที่บางส่วนเราทำเป็นพื้นที่ยุทธการนะครับในการที่จะให้เครื่องบินขึ้นลงได้ในการช่วยเหลือพี่น้องประชาชน
ค่ะ
อีกส่วนหนึ่งเราก็พัฒนาให้มีสถานที่ออกกำลังกายโดยเฉพาะลู่วิ่งเนี่ยนะครับต้องบอกว่าเป็นสิ่งที่ชาวเชียงรายอยากได้มากอ่า
ใช่ค่ะ แล้วเนี่ยแหละค่ะ เราก็จัดให้สวยงามเลยทีเดียวค่ะ
อืม ครับนะขอบคุณนะครับทางกองบินสิบเอ็ดนะและฝูงบินสี่หนึ่งเชียงรายที่อยู่เคียงข้างประชาชนด้วยดีเสมอมานะครับนะอ่ะ
ค่ะ ใช่ค่ะ